สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง ยูทูป Admin Lift นะครับ ให้บริการรับซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับนะไม่ว่าใครนะครับที่มี ไอ ดี เกม Free Fire หรือใครนะครับที่อยากได้ ไอ ดี เกม Free Fire นะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหา ไอ ดี ได้เลยนะครับทุกคนครับ และอีกทั้งยังรับเติมเพชร Free Fire ราคาถูกแสนถูกด้วยนะครับ แล้วก็ยังรับกลาง ไอ ดี เกม Free Fire ด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับเข้ามาที่ช่อง Admin Lift นะครับเลือกซื้อเลือกหา ไอ ดี กันได้เลยนะครับทุกคนครับก่อนเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Admin Lift นะครับนี่นะครับเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube นะครับไว้ที่ description เลย โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher เอส ทู อยู่กับผมครูต้วยห้าสิบหกมม และคลิปนี้ก็เป็นคลิปการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยครับทุกคนนะครับไม่ว่าใครนะครับที่มีสนใจอยากจะฝากขายรหัส Free Fire ของตัวเองครับหรือว่านะครับนะรหัส Free Fire ของตัวเองเยอะแยะมากมายเนี่ยเล่นไม่ไหวแล้วก็นำมาฝากขายนะครับสามารถทักเพจมาได้เลยนะครับนะค่าฝากขายมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะค่าฝากขายเท่าไหร่เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเอาราคาสินค้านะครับเอาราคาที่ตัวเองขายนะครับนะไปหารด้วยสิบครับนะนั่นก็คือค่าฝากขายนั่นเองครับอย่างเช่น ไอ ดี นี้นะครับนะฝากขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เอา หนึ่งพันสองร้อย นะไปหาร สิบ ค่าฝากขายก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองครับทุกคนครับสำหรับใครที่สนใจฝากขายก็ทักเพจมาได้เลยนะครับนะหรือว่าใครนะครับที่จะสนใจซื้อรหัสไหนนะครับทุกคนครับรหัสในคลิปไหนนะครับก็สามารถแคปหน้าจอมาหรือว่าบอกเลขรหัสสินค้ามาได้เลยครับก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยคุณก็กดลงลูกศรก่อนนะครับเพื่อที่จะว่าเช็คว่า รหัสไหนขายไปแล้วรหัสไหนยังอยู่นะครับแล้วก็แคปมาถามได้เลยครับหรือว่าสนใจซื้อโค้ด S สุ่มคาตานะสุดเท่สุดแรงก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าใครเนี่ยนะครับนะที่สนใจซื้อโค้ด S ก็ทักมาได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า ห้าหกหก ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับทุกคนครับนะมาด้วยเลเวลห้าสิบเจ็ดไลค์นะครับแปดร้อยหกสิบสามสิทธิ์ขั้นสูงก็นี่เลยนะครับมาดูกันที่ตัวละครกันบ้าง บูฟ่าโลกฮายโตะโคโน่อะไรต่างๆครบเซตครับตัวละครหลักตึงๆเลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นครับไม่ว่าจะเป็นหัวโล้นไซตามะครับนะครับเซตแฟกโฟมาได้ราบออร์แกนิกเลซี่ล็อกซี่หัวขาวครับผ้าปิดปงปิดปากสีดำนี่มีเหมือนกันครับ นี่ครับนะคาราเวนกรีมครับทรงผมของ จี เอ็ม ครับหมวก F R U O K ก็มีมาเหมือนกันครับ โอ ยู เค ปาโตเซโซของเราครับดูดูแฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับนี่เลยครับแว่นตรงแว่นตาอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับ นี่ครับนะผ้าปิดปากของเราครับทุกคนหนวดคงหนวดขาวก็มีมานะครับทุกคนหน้ากากดำของเรา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับแฟชั่นชุดเสื้อผ้ากันบ้างครับชุดนอนไซตามงไซตามะอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะเสื้อกล้ามปูเจปูลูกบวชครับก็มีมานะครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆอะไรๆเลยทีเดียวครับยากุซงยากุซ่าเสื้อฮิโรอิกซีซั่นครับนะแรงโกซีซั่นห้าครับนะหรือว่าเทควันโดเทควันโดอะไรต่างๆนะครับมาดูกันที่แฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับชุดนองชุดนอนไซตามะอะไรต่างๆครับแฟกโฟมายาลาบแฟกโฟเลซี่ล็อกซี่ของเรานะครับ กางเกงยากุซ่าไม่ต้องไปสุ่มกันให้เสียเวลาครับทุกคนครับนี่เลยครับนะแฟชั่นของรองเท้าครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าตรงรองเท้าแตะสายไฮไลท์เนี่ยทุกคนครับบัตรสปีดก็มีมานะครับแพ็กเกจนะครับด้านนี้เลยนะครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับทุกคนครับนะก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับดูกันที่เขาเรียกว่าแฟชั่นตัวละครของบิงแต่ภาพมาที่เคลลี่เลยแล้วกันครับทุกคนครับนะนี่เลยครับเคลลี่ก็มีเซตซูหมวยฟางของเราครับนะหัวเอามงเอาหมวยแรงต่างหัวซูหมวยฟางสกาเลตเฟมครับทุกคนครับนี่เลยครับนะเฟิ่งหลานครับนะชุดจีนของเรานั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบสายชุดจีนครับสกาเลตเฟมครับซูหมวยฟางของเราก็มีมาครับนะกระกันขาวนั่นเองครับทุกคนครับไปสุ่มมาเมื่อกี้เลยนะครับนะเจ้าของคนนี้บอกว่าพี่ครับผมสุ่มมาเมื่อกี้เลยนะครับนะนี่เลยนะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากจะได้ชุดจีนนะครับทุกคนครับเห็นเหล็กหลายคนนะครับถามมาพี่ครับมีชุดจีนหรือเปล่ามีเหมือนกันครับนี่เลยนะครับทุกคนครับแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับทุกคนครับก็ตามนี้ครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนกฟินงฟินิกอะไรต่างๆก็มีมาครับ skin ไฟเลยนะครับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าปอแปะท่าให้หัวใจท่าสวัสดีของเราก็มีมาครับทุกคนครับท่าห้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 าก็มีนะครับทุกคนครับนะกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกล่องดวงใจยานพาหนะครับทุกคนครับแอร์บอร์ดของเรามันนี่บอร์ดล่มชูชีพก็มีมานะครับ เอ เอส วัน ทู Call D Tag อะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะต่อไปดูกันที่นะครับนะรูปภาพกันบ้างรูปภาพของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น A B C ถึง Z เลยครบเซตเลยนะครับทุกคนตาของเราครับนะต่อไปนะครับดูกันที่อาวุธปืนกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับนะ เอ เค มังกรครับทุกคนสองกระบอกเลยนะครับทุกคนเลือกใช้กันเลย เอ็ม สิบสี่ สกากอซ่า เอ เค เอส ฟาร์มาร์ครับทุกคน เอ็ก เอ็ม แปด เอ็ม เอ็น เก้าสี่ ครับ เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับทุกคน shotgun ของเรานี่ครับลูกซองสกายไลน์สเปซอีกสามกระบอกสเตปงสเนเปอร์นะครับเยลโล่พูม่าคาเก้าแปดนะครับพิสตันมารีกระทะห้ารูปแบบนี่กระทะหน้าแข็งก็มีครับ มีตัวตัดไม้เบสบอลสามคาชนะไฟครับทุกคนครับฟิตของเราระเบิดมืออีกเก้ารูปแบบไอวอลอีกสามอันครับทุกคนครับนะอาร์เธอร์ของเรามาด้วยนะครับแกรติ้งในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าใครสนใจเนี่ยทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับหน้าสินค้าห้าหกเจ็ดในราคา สองพัน บาทครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลห้าสิบแปดไลค์หนึ่งสองสามหกครับทุกคนครับก็นี่เลยนะครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็เหลืองเตอะเลยนะครับทุกคนนะครับนะบอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆแน่นอนครับผมแอบไปส่องมาแล้วตัวละครของเราครับทุกคนตัวละครหลักครบเลยนะครับแฟชั่นการแต่งตัวของผู้ชายกันบ้างครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวล้นไซตามงไซตามะเซตสิทธิ์ขั้นสูงต่างๆมีครบทุกเซตครับทุกคนหัวพี่ตรงพี่ตูนครับนี่เลยครับทุกคนครับบอกเลยว่าหัวผาพิภพไททันครับทุกคนก็มีมาครับทุกคนหัวฟงหัวฟ้าของเรานะครับทุกคนแมสเก็บทรงนิดนึงก็มีนะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับว่าจะเป็นหน้ากากสีทองครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นของแรไปที่เรียบร้อยครับทุกคนครับนะหน้ากากสีทองเนี่ยนะครับนะแล้วก็จะเป็นผ้าปิดปงปิดปากตัวนี้ครับแว่นตรงแว่นตาแสนแล้วเท่แสนแล้วแล ก็มีมาครับหน้ากากดำของเราก็มีครับทุกคนแฟชั่นตัวนี้เลยครับนะปีศาจลายเพ้นหน้าของเราครับนะชุดนอนไซตามงไซตามะครับทุกคนลองนี่ครับพี่ตุลนึกทั้งสองชุดครับทุกคนบอกเลยว่าตึงๆแรงๆแน่นอนผ่าพิภพไททันของเรานะครับก็มีมาครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตของ RUOK ของเราครับทุกคนครับก็นี่เลยนะครับทุกคนครับนะผมจะใส่แบบชุดที่มันตึงๆที่ว่ามันหายากแพงๆนะครับนะชุดนงชุดนอนไซตามะรองเท้าพี่ตรงพี่ตุลนะครับผ่าพิภพไททันชุดมาลิงกิงกองเสือน้องกองแกงมาน้องมาแนงบับมาน้องปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอนะครับทุกคนครับนะนี่แฟชั่นของรองทองรองเท้าของเราครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบเลดองเลดไออะไรต่างๆครับนี่ครับนะเทคอนดงเทคอนโดก็มีมามาดูที่แฟชั่นสุดเซ็ตครับไม่ว่าจะเป็นผาพิภพไททันครับไททันเอเลนครับไททันเกาะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากแน่นอนครับขนาดผมผมยังไม่มีเลยนะครับเป็นของ rare ไปที่เรียบร้อยครับไททันนะครับนะอยากได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันสุ่มเยอะมากครับทุกคนครับผมก็เลยไม่ไหวครับนะนี่เลยครับคิตตันอีกหนึ่งร้อยเก้าครับต้นเอาไปแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ จริงๆครับผมไม่ไหวจริงๆครับทุกคนครับนะผมก็อยากได้เหมือนกันครับมันเท่นะครับนะมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างตัดภาพมาที่ของผู้หญิงเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นหัวสิบขั้นสูงครับนะคาบุกงคาบุกิอะไรต่างๆครับพาพิภพไททันของผู้หญิงก็มีมาบอกเลยว่านะครับหัวเอาบงเอาหมวยหัวนางสีดงสีดาอะไรต่างๆครับหัวเอาหมวยตัวนี้ครับมาดูกันที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับทุกคนนะสายไฮลงอะไรเนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับเซต APELAPATO ของเราครับนะครบเซตครับ สองพัน บาทผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะบอกเลยว่านี่ครับ ดูกันเองครับทุกคนครับนะเซต APELAPATO สองปีมีหนึ่งครั้งครับทุกคนครับอาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้ครับนี่ครับยากุซงยากุซ่าอะไรต่างๆครบเซตเลยครับแฟชั่นรองเท้าของผู้หญิงรองเท้าตีนมงตีนหมีก็มีครับนะตีนหมีเนี่ยผู้หญิงเขาอยากได้แค่ตีนใช่ปะเออนะครับนะก็ได้ครับทุกคนนะเอาตีนไปเลยนะครับนะอยากได้ตีนก็เอาตีนไปนะครับนะนี่เลยนะครับคู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับนะคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วเนี่ยทุกคนนะ ผลว่า สองพัน บาทเนี่ยได้สุดเซตเอเลนอะไรต่างๆในท่านเกาะนะครับนะคอลเลคชันท่าทางครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางสวัสดงสวัสดีอะไรต่างๆท่านี้ครับนะผมบอกเลยว่า คุ้มจริงๆเลยครับทุกคนครับนะโอ้โหเยอะแยะมากมายครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงนะครับกล่องดวงใจนะครับบอกเลยว่าเงิน สองพัน บาทเนี่ยได้ขนาดนี้ครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าคุณเติมเงิน สองพัน บาทเนี่ยคุณก็ได้แค่ประมาณ หกพัน เพชรนะครับทุกคนครับนะคุณเอา หกพัน เพชรเนี่ยไปสุ่มกิจกรรมต่างๆก็หมดแล้วนะครับทุกคนกิจกรรมหนึ่งเนี่ยมันหมดเป็นพันเพชรห้าพันเพชรนู่นนะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอาวุธปืนกันบ้างจะตึงจะอะไรแค่ไหนครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เจ North ครับ เอ เค มังกรขาวครับทุกคนครับ เอ็ม หนึ่งสี่ สกาครับนะ เอ เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาร์ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองครับ เอ็ม หกสิบ ครับ เอ็น เก้าสี่ ก็นี่เลยครับปืนพันธุ์ เอ ยู จี skin นี้โอ้โหทุกคนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ็ม พี สี่สิบ ครับ พี เก้าสิบ เอ นะครับทุกคนครับนะ shotgun ของเราครับโอ้โหนะครับสปงสเปซครับทุกคนเนี่ยสองแปดสามสิบสี่วันบอกเลยว่าเล่นสามสิบสี่วันเล่นยังไงก็ไม่เบื่อ นี่เลยครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับทุกคน Yellow Puma อะไรต่างๆคริสตันครับมารีกระทะแปดรูปแบบมิโนตัดอีกเจ็ดไม้บิดบอลหกนะครับทุกคนคานาอีกสอง หนึ่งครับฟิลเรามาได้หมัดจริงจังที่มานำกลับมาขายระเบิดอีกสิบเก้ารูปแบบไอวอลอีกแปดอันครับทุกคนครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วยหน้าไม้แกตติ้งในราคา สองพัน บาททวนถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า ห้าหกแปด ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เชื่อม Facebook มาด้วยเลเวล ห้าสิบแปด ไลค์ เก้าห้าศูนย์ สิทธิ์ขั้นสูงก็นี่เลย อาร์ ยู เค ตึงๆแหละๆนะครับหัวจิ้งจอก อาร์ ยู เค นี่ครับมาดูกันที่หน้าตัวละครครับทุกคนครับนะนี่เลยอโลไฮโตอโลอโลล่าอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นกันบ้างไม่ว่าจะเป็นหัวตาดงตาแดงหัวนี่ครับ Cosmic Splash ของเราครับนะชุด อี โว ของเราครับหัวบราวันของเราก็มีมาแฟชั่นหน้ากากของเรากันบ้างครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆหนวดคงหนวดขาวของเราสายหนวดขาวเนี่ยมีแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนครับเยอะแยะมากมายไทยลงไทยแลนด์อะไรต่างๆครับแฟชั่นเสื้อของเราครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อตามนี้ครับบอกเลยว่าสุดเท่สุดแรงครับเดอะคอปของเราครับนะเสื้อ Cosmic Splash ของเราครับทุกคนครับนะกล้ามเจ๊ปูลูกบอลอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับเทควันโดเทควันโดนะครับเสื้อคอเต่าก็มีนะครับมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับทุกคนใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับนะเราจะเป็นกางเกงนี้เลยครับบุรุษปริศนงสนาครับทุกคนครับนะรองทงรองเท้าครับนะเทควันโดเทควันโดของเราอื่นๆครับก็ตามนี้เลยครับทุกคนนะก็นี่เลยนะครับดูกันเอาเองนะครับทุกคนครับมาดูกันที่ลอล่าครับนะตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับนะไม่ซื้อไม่ส่งไม่ซื้อกันแล้วครับทุกคนครับโอ้โห เอามาเลือกให้ปะทำไมต้องมีเลือกให้กดซื้ออ่ะเออนะครับนี่เลยครับหัวอายุโอเคสุดเท่สุดแรงของเราครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับแว่นตรงแว่นตาของเราก็มีมาครับทุกคนเอาไปแลกคริสตัลเนี่ยเอาไปแลกกันได้เลยนี่ครับนะทุกคนครับนี่เลยครับแฟชั่นหน้ากากของเราครับทุกคนครับตึงๆแรงๆมาดูกันที่เสื้อผ้ากันบ้างครับสายให้ลงให้เล่นเนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ยุคหินอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับมาดูที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างกางเกงของเราเนี่ยนะครับนะของผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆครับทุกคนครับนี่เลยนะครับแฟชั่นรองเท้ารองเท้าชุดเซ็ตของเราครับนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับมาดูกันที่คู่หูกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นนะครับนะนี่เลยครับนะพ่องตายครับอะไรตั้ง <laughs> ชื่อมันนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับทุกคนท่าทางครับกระท่าไม้ของเราครับเยอะแยะมากมายครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลน้องตายชมพูกระเป๋านี่ครับสมบัติมังกรยานพาหนะแอร์บอร์ดครับทุกคนครับร่มชูชีพครับภาพพื้นหลังของเราครับทุกคนคอปบ้าสแปนเนอร์อะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนรูปภาพก็นี่เลยนะครับตาของเรานะครับมาดูกันที่อาวุธปืนกันบ้างจะตึงจะแรงแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับ เอ เค มังกร เอ เค นี่เลยครับทุกคนครับมังกรฟ้าของเราครับทุกคนคุ้มค่าแล้ว บี หนึ่งสี่ สกาครับแล้วก็ซ่า เอส เค เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองครับ เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสี่ ลั่นสองก็มีมาครับ Woodpecker ของเราก็ skin นี้โอ้โหโคตรเท่โคตรแรงครับ ยู เอ็ม พี ครับทุกคน เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี สี่สิบ The Cobra ครับทุกคน พี เก้าสิบ ของเราปืน อี โว สองกระบอกก็คุ้มค่าแล้วครับกระบอกละห้าร้อยนะครับถ้าเราสุ่มในตัวเองครับถ้าเราเติมสุ่มก็กระบอกละห้าร้อยครับนี่เลยครับพิซซ่าของเรามาลีกระทะสองครับมิโนตัดนะครับไม้บอลนะครับ ฟินของเราระเบิดมืออีกเก้ารูปแบบไอวอลอีกสองอันอาร์เธอร์ของเรามาด้วยแกรตติ้งในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้าห้าหกเก้าในราคา สอง พันแปดร้อย บาทครับมาด้วยเลเวลหกสิบเจ็ดไลท์หนึ่งเก้าสองศูนย์สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับหมวก F R U O K สุดเท่สุดแรงของเราครับมาดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยนะครับตัวละครหลักครบเซตครับทุกคนครับไปตัดภาพไปที่อโลกเลยเลยกันครับอโลกแต่งตัวมันเท่ดีนะครับทุกคนหัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวสิทธิ์ขั้นสูงครับแมสเก็บทรงนิดนึงครับหัวบราวันของเราก็มีมาแล้วครับบอก F R U K สุดเท่สุดแรง R U K ครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆแน่นอนครับทุกคนแมสเก็บทรงนิดนึงผ้าปิดปงปิดปากของเราครับหนวดคงหนวดขาวของเราก็มีมานะครับแฟชั่นบุรุษปริศนงปริศนาครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆแน่นอนครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างนะครับนะเสื้อผงเสื้อผ้าของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตามนงตามนี้ครับทุกคนครับนะไบโอเอนจินของเราสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับบอกเลยว่าเสื้อซีซั่นสี่ซีซั่นสามครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆแน่นอนครับทุกคนครับนะซีซั่นห้าของเราครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อไบโอนิค่าอะไรต่างๆครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆนะครับนะเซตของนะครับเสื้อคาโมสเต็ปอัพครับนะนะคาโมสเต็ปอัพของเรานะครับมันเขียนว่าอย่างนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อไก่แปดบิตของเราก็มีมาครับทุกคนครับหมวก F นะครับนานๆทีมีหมวก F มาครับทุกคนครับซึ่งมันมีคนเอามาฝากยากมากครับทุกคนครับนะไม่ค่อยที่จะมีใครเอาหมวก F มาฝากขายจริงๆครับนะ แต่ว่าหมวก F ไอ ดี ไหนก็ขายออกทุก ไอ ดี ครับสำหรับใครที่อยากฝาก ไอ ดี หมวก F ครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่ามีทุก ไอ ดี ขายออกทุก ไอ ดี ครับทุกคนครับนะบอกเลยว่านะครับไปดูกันที่ตัวละครเคลลี่กันบ้างครับทุกคนครับโอ้โหดูดินะครับนะเซตเปลาปาโต้ของเราก็มีมาครับทุกคนครับบอกเลยว่า สองพันแปดร้อย บาทผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับหัวของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับทุกคนครับนะสกายเลตเฟมซูมเหมยฟางอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนมาดูแฟชั่นเครื่องเพนหน้าครับตาดงตาแดงอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆแน่นอนครับ นะครับนะซีซั่นสองซีซั่นสามซีซั่นสี่ซีซั่นห้าครับแล้วก็ซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดซีซั่นแปดครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆเซตไก่เป็ดบิตเอาไป X ในโซนฟรีสไตล์บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับนะนี่ครับแฟชั่นของรองทงรองเท้าครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับรองเท้าสีฟงสีฟ้าก็มีครับชุดเซ็ตของตัวผู้หญิงครับทุกคนครับบนดูคนที่คู่หูตัวละครกันบ้างนะครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับนะถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับนะทุกคนสามารถตั้งราคาฝากขายมาได้เลยครับนะราคาไหนก็ขายออกหมดนะครับผมบอกเลยครับนะบางคนเนี่ยพี่ครับตั้งราคาหน่อยผมกลัวขายไม่ออกครับเอ้าอยากขายเท่าไหร่ก็ขายครับถ้าขายไม่ออกเนี่ยขายหนึ่งร้อยก็ได้นะครับนะทุกคนมีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาตามที่เราสบายใจครับทุกคนท่าไก่ท่าดันพื้นอะไรต่างๆครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลนะครับทุกคนครับจริงๆเอาตามที่เราสบายใจครับทุกคนครับคุณอยากฝากขาย สามพัน สามหมื่น อะไรต่างๆคุณก็ขายถ้ากลัวขายไม่ออกคุณก็ฝากขายหนึ่งร้อยดูสินะครับนะก็มีคนซื้อเหมือนกันนะครับนะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตั้งราคาขายตามที่คุณตั้งขายครับถ้าขายไม่ออกคุณก็ลดราคามันก็ได้เหมือนกันครับรูปภาพของเราก็ตามนี้ครับหน้าตาของเราครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะถ้าคุณซื้อนะครับคนซื้อเขาก็จะเลือกดูเองครับว่าตัวไหนถูกใจครับ เอ็ม โฟร์ Scotting Sand L เอ็ม โฟร์ ครับทุกคนครับนะ เอ เค มังกร เอ เค Unicorn เอ็ม หนึ่งสี่ สกาครับกอซ่านะครับทุกคน เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาร์ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับทุกคนครับ เอ็ม หกสิบ ล้านสอง เอ็น เก้าสี่ ปืนพลาสมากัน เอส เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม บี ไฟว์ วี เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับ แล้วก็ shotgun ของเราครับสปงสเปซสไนปง sniper ของเราครับคาร์เขาแปด บี เอ็ม แปดสอง บี พิสตันของเรามาลีอีกสี่รูปแบบมิโนตันอีกสี่ไม้บอลอีกสามครับทุกคนครับนะนี่เลยครับกระบองหนามด้วยนะครับทุกคนฟิตของเรามาด้วยหมัดคอบบ้าครับทุกคนคอบบ้าฟิตของเรานะครับนะระเบิดมืออีกสี่รูปแบบไอวอลอีกหนึ่งอันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับทุกคนครับบอกเลยว่า สองพันแปดร้อย บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า ห้าเจ็ดศูนย์ ในราคา สามพัน บาทเชื่อม Facebook นี่ครับทุกคนครับมาด้วยเลเวลหกสิบแปดไลค์สามแปดแปดแปดสองสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับผมตกใจเลยนะครับนึกว่าเอ้าเข้า ไอ ดี เดิมหรือเปล่านะครับทุกคนครับซึ่งมันเหมือนกันมากนะครับแต่งตัวหมวก F เลยครับเสื้อไบโอนิค่าเหมือนกันผมคิดว่าเอ้า เข้ามา ไอ ดี เดิมหรอนะครับนะทุกคนครับว่าจะเข้ามาทำคลิปนะครับนะไปดูกันที่แฟชั่นครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนครับไฮโตะอโลกบูฟ่าอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับนะมาดูกันที่แฟชั่นการแต่งตัวกันบ้างครับทุกคนครับหัวของเราไม่ว่าจะเป็นนะครับแมสเก็บทรงนิดนึงก็มีมาเหมือนกันครับทุกคนครับหรือว่า ไอ ดี เดิมหรือเปล่าครับนะหมวก F I U K สุดเท่สุดแรงไม่ใช่ ไอ ดี เดิมแน่นอนครับเพราะว่าผมจำชุดได้อยู่นะครับทุกคนครับบอก F I U K เซนโซปโตสุดเท่สุดแรงของเราดีครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆแน่นอนครับนี่ครับทุกคนครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเซ็ตแอตทันบิทของผู้ชายครับทุกคนครับนะบอก F ผ้าปิดปงปิดปากของเราก็มีมามาดูกันที่แฟชั่นอ่านี่ครับหน้ากงหน้ากากของเราเสื้อพงเสื้อผ้าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับเสื้อถอดเสื้อกล้ามเจบูลูกบวชบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับเสื้อเล้งดงเล้งแดงสุดเยอะสุดเท่ของเราครับนะซีซั่นสองซีซั่นสามเออทำไมมันเหมือนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่น่าจะเหมือนครับนี่ครับนะมีเสื้อแบบว่าแจ็คเก็ตเดแมนด้วยนะครับนะแจ็คเก็ตโกโรยัลครับเจโรยัลแล้วก็ไบโอนิค่าอะไรต่างๆครับนะเลยไม่เหมือนแล้วนะครับทุกคนครับไม่เหมือนละนะครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับ แฟชั่นของกางกงกางเกงของเราครับทุกคนครับก็ตึงๆแรงๆเลยแล้วกันครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี หมวก F นะครับนะ อี พี นี้มี ไอ ดี หมวก F ทั้งสอง ไอ ดี เลยครับนะเสื้อนี้สิบสองวันบอกเลยว่ารีบมาซื้อไปเล่นครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นจราชนผู้ลวงโลกที่มันนำกลับมาขายอยากให้มันนำกลับมาขายครับก็จิสีชมเขียวครับทุกคนครับนะบอกเลยว่านะครับอยากได้สีแดงมากๆครับแพ็กเกจกล่องครับนะนี่เลยครับทุกคนครับตัวละครเยอะแยะมากมายยังไม่ได้เปิดบัตรเพิ่มอื่นๆครับก็นี่เลยนะครับทุกคนไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับแต่ภาพที่ลอล่าครับทุกคนครับนะ ลอล่าของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตแบบนี้ครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนครับแฟชั่นหน้ากงหน้ากากของเราเซตซูมเหมยฟั่งของเราบอกเลยว่าตึงๆแรงๆนะครับทุกคนภาพปิดปงปิดปากของผู้หญิงเสื้อพงเสื้อผ้าของเรากันเลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตแบบนี้ครับทุกคนครับตึงๆแรงๆซีซั่นสามซีซั่นสี่ซีซั่นห้าของเราครับทุกคนครับเสื้อแจ็คเก็ตโกโรยัลผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่ครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับทุกคนทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยนี่ครับเราไปดูคู่ที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับนะสำหรับใครอยากผ่อนนะครับนะโอนแรกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะโอนแรกหนึ่งร้อยบาทโอนต่อไปท่าไก่นี่ครับนะก็มีเหมือนกันท่าดันพื้นนะครับทุกคนครับไม่แพ้กันเลยครับ ไอ ดี ที่แล้วกับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกล่องดวงใจครับ นะครับโอนแรกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับทุกคนโอนต่อไปวันละห้าสิบบาทถ้าคุณไม่โอนวันละห้าสิบบาทนะครับคุณก็จะเสียสิทธิ์นั่นเองครับนะซึ่งว่าวันต่อไปคุณไม่โอนแล้วคุณโอนวันต่อไปคุณคุณเสียสิทธิ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องโอนทุกวันวันละห้าสิบบาทนะครับสำหรับใครที่อยากผ่อนนะครับนะไม่ใช่ว่าเอออยากโอนวันไหนก็โอนอันนี้ไม่ได้นะครับนะทุกคนครับต้อง โอนทุกวันนะครับทุกคนครับตาของเราก็ตามนี้ครับมาดูอาวุธปืนกันบ้างจะตึงชาวแรงแค่ไหนว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ Scorching Sand ครับ เอ เค นี่เลยครับตอน เอ็ม สี่ สกาไททันนี่เลยครับไททันของเราครับทุกคนลั่นสองแล้วก็เมกาโลดอนของเราครับนะกอซ่า เอ เค เอฟ สอง สี่ เก้า ฟาร์มาส เอ็ก แปด ลั่นสอง เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสี่ ครับทุกคนครับ เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี ครับ เอ็ม บี ไฟว์ วี เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับทุกคนครับทอมสันของเรานะครับช็อตกันก็นี่เลยครับทุกคนครับสไนปงสไนเปอร์พิสตันครับทุกคนมาลีกระทะตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะฟิตของเรามาได้นี่เลยครับนะคาตานะน้ำครับเดลลี่ฟูอิดฟิตของเรานะครับระเบิดมืออีกสิบสี่รูปแบบไอวอลอีกห้าอันครับ อาเทิงเรามาได้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในราคา สามพัน บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า ห้าเจ็ดหนึ่ง ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล ห้าสิบสอง ไลท์ เจ็ดสองสอง สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นโอโลกโมโคเคลลี่โคโนอะไรต่างๆครบเซตมาดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายกันบ้างครับทุกคนหมวกของเราครับนี่เลยครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวล้นไซตามงไซตามะเสื้อของพี่ตุลอธิวราของเราครับทุกคนสองเซตเลยครับนะหัวบันนี่ของเราก็มีมาครับกล้ามดำก็นี่เลยนะครับทุกคนครับหัวเซตแบบนี้นะครับหมวก เอฟ ไอ ยู เค เซนโซปโตของเราครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับทุกคนครับหน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวนะครับแว่นตรงแว่นตาหน้ากากดำครับทุกคนหนวดคงหนวดขาวก็มีมาครับทุกคนครับก็นี่เลยครับทุกคนครับลงหลอมของเราครับหน้ากากดำที่หลายคนตามหาครับมาดูที่แฟชั่นครับทุกคนครับเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีเหมือนกันครับเสื้อวันพันช์แมนของเราพี่ตรงพี่ตูนครับทุกคนครับนะบอกว่าเสื้อกล้ามเจปูลูกบวชครับทนถอดเสื้อกล้ามดำครับแล้วก็นี่ครับนะหายนะสีขาวของ อาร์ ยู เค สุดเท่สุดแรงเอซุสสุดเท่ครับทุกคนครับนะเอซุสเติมโค้ดนะครับไม่ใช่เอซุสสี่เก้านะครับทุกคนเฮ้ยนะครับเอซุสเติมโค้ด หมื่นสองพัน นะเฮ้ยนะครับนะบอกได้ว่านะครับแฟชั่นชุดนอนเซตามงเซตามะครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับนะกางเกงกางเกงของเราตึงๆแรงๆเลยทีเดียวครับทุกคนยากุซ่าของเราก็มีมานะครับทุกคนเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับทุกคนครับนะคาร์บอนสปีดชุดเซตของเราครับทุกคนครับราชโปรนะครับทุกคนบัตรเพิ่มนะครับนี่เลยนะครับยังไม่ได้เปิดครับแพ็กเกจนะครับอื่นๆครับทุกคนครับนะลูกแก้วสี่สี่อะไรต่างๆครับครบเซตเลยมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างแต่ภาพมาที่โมโคครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับทุกคนครับชุดเซตตัวนี้ก็สุ่มมาเป็นที่ให้ที่เรียบร้อยครับทุกคนครับบอกเลยว่าหัวเอามงเอาหมวยสีดำสีแดงก็มีมาครับทุกคนครับนี่เลยครับเมกะเกิลครับสำหรับสายผู้หญิงเนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันครับเมกะเกิลครับทุกคนครับบอกเลยว่าโคตรเท่ครับทุกคนครับบอกเลยว่าแฟชั่นแว่นตรงแว่นตาของเราครับทุกคนครับนี่เลยนะครับทุกคนนะครับเอาขยับเข้าไปดิเออนะครับแล้วก็ชุดทรงชุดเซตอะไรต่างๆนะครับทุกคนหนวดโค้งหนวดขาวอะไรต่างๆแว่นตรงแว่นตาแฟชั่นหน้ากากครับเสื้อพงเสื้อผ้าของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อตามนี้ครับทุกคนครับเท่ๆแรงๆสวยๆงามๆใส่ไปโซนวีสไตล์เนี่ยออกมาได้ได้หนุ่มๆได้ผัวได้แฟนกันเลยนะครับทุกคนครับได้ผัวได้เมียกันเลยจริงๆครับทุกคนครับบอกเลยว่าเออเติมเพชรให้ฉันหน่อยสิได้เลย ได้เลยนะครับนะบอกเลยว่านะครับนะอู้ตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนกฟีนงฟินิกของเราก็มีมาครับทุกคนครับนี่เลยนะครับคอลเลกชันท่าทางกันบ้างมันจะเป็นท่าหมัดไฟไซตามะท่ากัปตันบูด้าท่าโชว์ไทม์ท่าสวัสดงสวัสดีท่านี่เลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับกล่องดวงใจ ยานพาหนะครับทุกคน airboard สุดเท่สุดเลยครับทุกคนครับนี่เลยครับร่มชูชีพภาพพื้นหลังของเราก็มีมาครับรูปภาพของเราครับทุกคน A B C ถึง Z เลยตาของเราก็ตามนี้ครับมาดูที่อาวุธปืนกันบ้างอาวุธปืนของเราไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม สิบสี่ สกาวาลีครับทุกคนห้ากระบอกเลยนะครับ เอ เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัส เอส วี ดี เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม หกสิบ ลั่นสองครับ เอ ยู จี ลั่นสอง skin นี้ชอบมากตอนไหน จี เอ็ม จะเอาลงมาลงกล่องครับทุกคนครับนะ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ศูนย์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ นะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี สี่สิบ พี สิบ ทอมสันครับ shotgun ของเราลูกซองไฟบรรลัยกันสปงสเปซสองกระบอก sniper ครับพิซซ่าของเรามาลีกระทะหกรูปแบบมิโนตัดอีกแปดไม้บอลสองคาเทนาไฟถึงหน้าล็อบบี้สุดเทศสุดแดงฟิตของเรามาได้หมัดจริงจังที่มานำกลับมาขายระเบิดมืออีกสิบเอ็ดรูปแบบไอวอลอีกสามอันครับทุกคนอาร์เธอร์ของเรามาด้วยกระติ้งในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ